สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย ผมจะมาแนะนำน้ำยาตัวหนึ่งนะครับ นี่นะเป็น g e s o n นะครับ Contact Cleaner นะเป็นน้ำยา ล้างหน้า Contact หน้าหรือว่าน้ำยาล้างหน้าสัมผัสนะ ก็วันนี้ที่ผมจะมาแก้ปัญหานะครับ คือคัน Camry นะ คันนี้นะครับ มันมีอาการจอดอยู่นะฮะแล้วก็เสียงแตรนะครับกันขโมยนะดังขึ้นมาเองนะครับ ผมก็สงสัยอยู่นานนะ ก็ตอนหลังก็จึงได้รู้ว่า camry รุ่นนี้นะมันมีเซ็นเซอร์กันขโมยบริเวณฝากระโปรงหน้านะแล้วก็ช่วงนี้นะครับหน้าฝนแล้วก็ที่บ้านผมก็ มีการขยายถนนนะก็ทำให้มีโคลนนะมีฝุ่น นะครับเข้าไปเกาะติดอยู่ที่เซ็นเซอร์นะ ทำให้มันสกปรกนะแล้วก็ เป็นที่มาของกันขโมยมันดังเองนะครับ ก็ล่าสุดนะผมใช้น้ำยาตัวนี้นะ นี่นะครับ ตัวนี้นะ ฉีดเข้าไปนะบริเวณเซ็นเซอร์กันขโมย หน้าด้านหน้ารถนะ จอดอยู่3วันนะไม่ดังแล้วนะปกติเนี่ยมันจะดังอยู่ประมาณ ทุกๆครึ่งชั่วโมงนะไม่ว่าจะล็อกรถหรือไม่ล็อกมันก็จะดังเองนะ ผมก็ตอนนี้นะมันจะมีตัวหลอดเล็กๆมาให้นะเพื่อที่จะฉีดเข้าไปด้านในนะ สำหรับตัว acv30 นะที่ เป็นตัว Minor Change นะเซ็นเซอร์มันจะอยู่ในนี้นะครับจะเห็นเป็นสีฟ้าๆนะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะตอนนี้มืดแล้ว นะครับตัว AC30 Minor Change นะย้ำว่าเป็นตัว Minor Change นะจะอยู่ตรง ตะขอล็อกฝากระโปรงนะ อยู่ตรงนี้เลยนะ ก็ใช้น้ำยาตัวนี้นะฉีดเข้าไป บริเวณเซ็นเซอร์นะฉีดให้ทั่วเลยให้เยิ้มเลยนะครับ ให้มันไหลลงด้านล่างนะครับเพื่อที่จะล้างคราบสกปรก นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจอดมา3วันแล้ว ไม่ดังนะครับแตรไม่ดังแล้วนะกันขโมยไม่ทำงานแล้วก็คือมันสะอาดแล้วนะครับ กันขโมยเนี่ยยังทำงานอยู่ปกตินะแต่แค่ มันสะอาดแล้วมันเลยไม่ดังมั่วซั่วนะ ส่วนของตัวก่อน Minor Change นะผมไปศึกษาในกลุ่มมาก็ว่า มันจะอยู่บริเวณข้างๆแบตเตอรี่นะอยู่ประมาณตรงนี้นะ นี่ นะครับก็ลองใครที่ใช้ก่อน Minor Change ก็ลองหาดู นะครับ ก็ ฉีดเข้าไปตรงนี้นะ นี่เนี่ย ตัวนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ 70-80 บาทนะผมซื้อมารู้สึกว่า79 บาทนะครับ ก็ลองหาซื้อกันนะ หรือว่าใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะแต่ผมลองยี่ห้อนี้แล้วมันโอเค นะครับนี่นะ ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ โอเคนะวันนี้มาแนะนำเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมานะตอบได้ก็จะตอบนะตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ